สวัสดีนะครับ วันนี้เราเปิดช่องมาเนี่ย เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะ เราจะมาทำการแกะยันจากเหรียญเพื่อให้ผู้ที่นิยมสะสมพระเครื่องเหรียญหรือว่าวัตถุมงคลอื่นๆนะที่มีรอยยันต่างๆ และอยากรู้ว่ายันอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะมาทำการ แกะให้ความรู้กันนะ หลายๆคนถามมาในข้อความก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยผมก็เลย คุยกับทีมงานและเห็นว่าควรจะทำการทำรายการลักษณะนี้ขึ้นมาเพิ่มเป็นอีกหนึ่งรายการนะ เหรียญแรกนะครับที่ผมเอามาทำการสาธิตเนี่ยนะได้รับการอนุเคราะห์จากคุณต้ารัตนะเพชรบุรีนะครับ อนุเคราะห์เหรียญพระสุวรรณมุนีหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะหลวงพ่อฉุยเนี่ยคงคารามเนี่ยท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงและเก่งมากและเหรียญหลวงพ่อฉุยเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าของเบญจภาคีเหรียญในประเทศไทยนะครับมาดูกันซิว่ายันหลังเหรียญหลวงพ่อฉุยหรือพระสุวรรณมุนีเนี่ยท่านจะลงยันอะไรไว้ยันของท่านจะเป็นลักษณะนี้ครับ อ่า อ่า เป็นยันนี้นะครับยันนี้เนี่ยหลายคนก็บอกโอ้ยหมูเลยครับเป็นยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะแต่ยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ของพ่อฉุยเนี่ยผมให้ความรู้อย่างนี้ครับเป็นยันที่มาจากพื้นฐานก็คือยันองค์พระปัทมังนะครับยันจะลงอักษรดังนี้ครับ นะนะครับนี่อ่านว่านะนะ อ่าอันนี้อ่านว่า โมนะครับแต่ว่าพิมพ์เหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์โมที่ไม่มีขีดนะจริงๆแล้วเนี่ยโมตรงเนี้ยอ่านว่าโมนะตรงนี้จะต้องมีขีดนะแต่ว่าเหรียญที่เอามาให้ดูเนี่ยมันไม่มีขีดมันเลยอ่านว่าโหนะแต่จริงๆนะโมต้องเขียนแบบนี้นะ อ่าถ้าโมมีขีดคือโมนะครับแล้วก็พุทธ นะ พุก่อนนะครับแล้วก็ทา อ่าอันนี้อ่านว่าพุทธและพอมีตัวนี้คือทอทหารอ่านว่าพุทธทาคือตรงนี้นะครับอ่านว่าทาและก็ยะนะครับตรงนี้ อ่านว่ายะนะครับ อ่าอันนี้ตรงกลางอ่านว่าสะนะครับสะเนี่ยนะครับ ย่อมาจากสุวรรณมุนีไงก็คือสมณศักดิ์ของท่านนะครับ ก็คิดว่าเนี่ยเหรียญนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับว่าใครมีเหรียญหลวงพ่อฉุยจะได้รู้ว่าท่านลงยันองค์พระปัทมังในรูปแบบยันพระเจ้าห้าพระองค์นะก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับขอฝากคาถาพ่อฉุยนิดนึงนะครับอ่าคาถาพ่อฉุยเนี่ยบางคนนี่ค่อนข้างผิดกันเนาะหลายคนจริงๆแล้วก็คือจะอะคะพะ นะยะปิติ นะพุทโธยะนะครับอันนี้เป็นคาถาแคล้วคลาดของหลวงพ่อฉุยครับฝากไว้ก่อนจะปิดคลิปครับผม